ที่ จะคิดว่าต้องเอาชนะหวยสัญจรได้แน่ๆนะครับ แม่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยใครอยากได้ธูปกดทอทง7นะรหัสทอทง7ธูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณยายนะครับ สวยนะ คุณยายกับคุณแม่นะครับสวัสดีกับ244คนดูนะงวดนี้หวยสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมานะครับลอตเตอรี่เพิ่งซื้อมานะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ซื้อเลขอะไรมาบ้างนี่ซื้อมาแล้วนะครับ งวดนี้หวยสัญจรนะใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะการแชร์ไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับ รูปมันมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดู แม่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบลงอะไร มากเลยนะครับตอนนี้ คนเนียนะครับ ใช่จำได้นะครับมีหลักฐานนะครับผมบอกเลยว่าไม่ไลฟ์นานนะผมหิวข้าว <laughs> ใครอยากได้ธูปทอทง7นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเดินทางแล้วเดี๋ยวจะไปคิดลาวบนรถนะครับเพราะว่า จะได้ปังๆนะครับจะได้ งวดนี้รัฐบาลนะครับออกสัญจรที่จังหวัดสระบุรีผมจะบอกแบบนี้นะสระบุรีนะงวดนี้ลอตเตอรี่นะครับ ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าเคยมีคนถูกลอตเตอรี่กับผมแล้วเดี๋ยวนี้จะให้ดูว่าซื้อเลขอะไรบ้างนะครับงวดนี้ซื้อเยอะอยู่นะ เพราะว่า แล้วกลัวเลขย้อนด้วยนะงวดนี้นะถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่นะผมบอกเลย ให้เน้นไปที่เลข9นะครับ9 5แล้วก็7อะไรก็ได้ที่มี9มี5มี7ซื้อไปเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่างวดนี้อาจจะออกเลขดัง ก็ได้นะครับเลขดังก็คืออย่างเช่นอาจจะออกอย่างเช่น ซื้อ9อย่างเช่นไม่รู้นะครับอาจจะล็อกก็ได้นะครับแล้วงวดนี้นะผมบอกเลย เลขที่ แม่แม่พี่ๆต้องซื้อไว้ก็คือ53นะครับเพราะว่าเป็นอายุผู้ว่านะครับอย่าลืมว่าแล้วก็55นะครับ555นี่เป็นเลขครบรอบย่าโมนะครับ555ปีตอง5นะครับแต่งวดนี้กลัวเบิ้ลเหมือนกันเพราะว่างวดที่แล้วนะครับ ออก990เห็นไหมเบิ้ลหน้าแล้วนะครับรอบหน้า สัญจร ไอสัญจรโคราชนะครับหรือนครราชสีมาโคราชนะครับ อาจจะเบิ้ลก็ได้นะเพราะว่าเลขมามันมาเบิ้ลหน้าแล้วนะครับ990กับ14นะครับถ้าเบิ้ลมานะ ต้องซื้อ55ไว้นะครับ5577 99 99ก็มีโอกาสที่จะออกเหมือนกันนะครับแล้วผมอันนี้ไม่รู้นะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะแต่ลอตเตอรี่นะครับงวดนี้อาจจะออกเลขดังก็ได้เพราะว่า ถ้าเราสังเกตจากสถิตินะครับเลขสัญจรนะ มักมันออกบ่อยนะมันจะมีเลข5กับเลข2ปีนั้นออกชุมพรนะออกทั้ง5ออกทั้ง2เลยครับแล้วก็เลข7ที่มาบ่อยนะครับ สำหรับเลขสัญจรแต่งวดนี้ เลขดังบางคนนะว่าเอาเลขอะไรครับเลขดังคนเบื้องหลายขอบคุณเจ้าจากใจ <laughs> เบื้องประธานเบื้องย้อนหลังเด้อฝากแม่แม่9ถ้า9นะซื้ออยากจะซื้ออะไรซื้อเลย9597อันนี้บอกเลยนะ บอกเลย9597นะครับซื้อไปเลย9597แต่ถ้าจะซื้อหลัก5ซื้อ57 50 53 55อ้าวงวดนี้นะจะมาบอกนี่เพราะว่าอยู่บ้านนี่ปู่ให้ไม่คิดเลยว่าเราจะแตก3ตัวนะแม่จริงๆวันนั้นน่ะย้ำเลยว่าเรานะพัฒนานะ ชอบ47ตรงกับสำนักไหนนะถ้าสำนักไหนให้7กับ4นะจัดไปเลยบอกว่า47ถ้าไม่มา47ต้องมา57แล้วก็75แล้วบอกว่าถ้าไม่มา5 57 75ต้องมา73แล้วก็37ปรากฏว่าแตก3ตัวมื้อนั้นนะไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อแล้วเลขเคลื่อนทันทีอันนี้บอกเลยจริง <laughs> รอบนั้นแอบไปซื้อ รางวัลเลข6ตัวเลขที่ออก5514จริงงวดนั้นซื้อสุย <laughs> บ่ออก56ออก55ก็เลยซื้อไม่ได้นะครับได้แต่งวดที่แล้วไม่ซื้อเลยนะปรากฏว่าแตก3ตัวนั่นละ ก็ถ้าซื้อ9นะซื้อ9597นะครับ9597ซื้อไว้นะครับ9597กลับด้วยนะ5979ถ้าซื้อหลัก5ซื้อ50 53 5 55 57นะครับ ยาวเลย70แล้วก็07ถ้าเบิ้ลก็77นะครับ ทีนี้จะให้ดูเลข4ตัวมาตัวหนึ่งนะครับงวดที่แล้วมา2ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดินดีนะครับสำหรับเลข4ตัวมาตัวหนึ่ง เลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งนะครับงวดที่แล้ว เสียดายแต่งวดนี้ ผมบอกเลยว่าไทยบ้านนาตูมถูกเลข14อ่ะบางคน1 2อะไรวะ 9120มาจริงๆครับเลขบ้านเลขรถเนี่ยวนอยู่นี่แหละครับงวดนี้จะออกอีกไหม90ออกไปคันวันนั้นพาไปส่งทะเบียนบ้าน ไปส่งเลขที่บ้านหน่อยนี่ไทยบ้านนาตูมถูก 300,000 ถูก 10,000 ถูก 1,000 จังๆเลย104ส่วนเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง ครับก็คือเข้า4ครับออก4 1 4ล่างแล้วก็เข้า0ส่วนงวดนี้นะเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งผมปล่อยแล้วนะครับผมหิวเข่า เลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งผมปล่อยแล้วนะครับผมหิวเข่า งวดนี้เลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งนะให้0ให้5ให้7ให้9นะครับจับให้ได้3ตัวเด้อทูบ100เดียวครับ นี่นะแม่งวดนี้นะเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง050 0579มาตัวหนึ่งนะครับแต่ผมจะจับมาทำเป็นตัวเด่น2ตัวแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่บอกก่อนนะว่าเดี๋ยวให้กลับมาจากลาวก่อนแล้วผมจะกลับมาทำนะเพื่อปู่ มาบอกเลขอะไรแบบนี้นะถ้าจะจับเล่นก็จะได้05 07 09นะครับ57 59แล้วก็79นะประมาทนะครับ09อาจจะมาอีกก็ได้นะครับส่วนลอตเตอรี่นะครับผมบอกแล้วว่า ให้ซื้อติดถ้าติด9ซื้อเลขดังไว้เลยนะ95นะครับ95 97นะครับส่วน5ก็ซื้อ55 50 5 53นะครับอย่าลืมนะ53เป็นเลขผู้ว่านะครับ53นี่ต้องติดไว้นะครับอาจจะออกรางวัลอื่นก็ได้นะครับแล้วก็55 55นี่เป็นเลขครบรอบนะครับ เป็นเลขครบรอบ อะไรนะ เป็นเลขครบรอบย่าโมนะครับ555ปีเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะครับ งวดนี้ซื้อเพิ่งซื้อวันนี้เลยนะครับไป ทำโรงทานมานะครับใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะมาเป็นเจ้าภาพที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจองหรือยังครับ ที่ระยองนี่นะครับ วัดสมบูรณ์วรารามนะ เพราะว่าบางคนยังไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าคนอีสานเขาซิฮู้แล้วว่าผมอยู่พี่ อันนี้คือลอตเตอรี่นะไม่ได้ซื้อหลายแต่ซื้อเยอะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเยอะหรอกแต่ว่าซื้อแบบว่า เลข อ่ะเบิงเด้อ อุ้ยหลุดบ่แมนเลขอันนี้สิออกติหือนี่หลุดจากมือนี่เอานี่ลอตเตอรี่งวดนี้นะครับผมบอกแม่แล้วให้ดูเปิดใจหมดเลยอย่าไปซื้อตามก็ไปซื้อนะงวดนี้ผมเน้น97นะครับ50 05 75 57นะครับแล้วก็95 50 57 95นะครับ53มีไว้ด้วยนะครับ53นะครับอันนี้เลขรถ88อันนี้แล้วก็07 07 79 55 70นะครับแล้วก็55นี่มีแค่นี้นะครับถ้าชอบไปซื้อเอ้าหลุดอีกแล้วนี่ใบนี่นี่บ่แม่นนี่เอาเบิ้งใบนี้เด้อ ใบนี้จะให้โชคไหม ใครจะไปซื้อตามได้นะครับ เคยมีคนถูกกับผมแล้วนะครับ ไปซื้อ970ผมเพิ่งไปขึ้นเงินวันนี้ รอบที่ออก16ตุลาออก970ออกเลขท้ายใครจะซื้อก็ได้ตามก็ได้นะ ผิดถูกขออภัยนะเป็นแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้ทั่วเล่นการพนัน เนี่ย135597นะสวยอยู่เด้อ งวดนี้หวยสัญจรนะเอาดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วเด้อผมจะไปหากินข้าวแล้ว มากตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไลฟ์ที่ลาวให้ชมนะครับซื้อลอตเตอรี่51มา3ใบแล้วนะครับ ใครจะทูบนะทอทง7นะแม่ดูย้อนหลังได้เลยนะวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวแม่ก็จะไปลงใน YouTube นะอันนี้ลอตเตอรี่นะแต่เมื่อกี้หลุดแล้วหลุดอีกนี่บ่แม่นเสียออกตัวนี้อีกมั้งงวดนี้นะ สวยเด้องวดนี้ผมบอกเลย9597อย่าประมาทนะอาจจะออกก็ได้เพราะออกหวยมันเป็นหวยสัญจรแล้วงวดนี้มีโอกาสที่จะเบิ้ลได้เหมือนกันถ้าเบิ้ลนะครับซื้อ55 99 77นะครับซื้อไว้55นี่ต้องซื้อไว้อย่างน้อย1ใบนะครับเพราะว่าเป็นเลขครบรอบย่าโมนะครับโอเคขอให้โชคดีนะครับขอให้ปังๆเด้อมื้อเดี๋ยว เรามารวยลาวกันอีกนะครับเดี๋ยวไปขอคิดก่อนกดดันอยู่ไปแล้วสวัสดีครับ